สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ทั้งทาง TikTok แล้วก็ทาง Facebook Live นะคะ ในหัวข้อวันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าเราจะสร้างแบบสอบถามนะคะ แล้วก็ให้ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยตรวจได้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูนิดหนึ่งนะคะ เวลาเราสร้างแบบสอบถามเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยก็คือง่ายมาก ๆ เลย เราสามารถที่จะใช้ AI ตัว Claude นะคะ ตัว Perplexity นะคะ หรือแม้กระทั่งตัวของ ChatGPT เนี่ยในการที่จะ สร้างแบบสอบถามได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราให้ AI นะคะสร้างแบบสอบถามนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการสร้างแบบสอบถามเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนิดหนึ่งเห็นไหมคะ อันนี้นะคะ AI เนี่ยก็สร้างแบบสอบถามนะคะ รวมถึงอันนี้ก็คือสร้างแบบประเมินสำหรับผู้ทรงคุณวุฒิให้เรียบร้อยแล้วนะ เรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะคะว่า เอ๊ะ พอ AI เนี่ยสร้างแบบสอบถามนะคะ มาดูนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ โอ้ ก็คือยาวเนาะ นะคะ อันนี้ก็คือแบบสอบถามนะคะ แบบสอบถามที่ AI สร้างขึ้นนะคะ ซึ่งแบบสอบถามเนี่ยก็จะมีส่วนของแบบสอบถามข้อมูลทั่วไปนะ ก็คือว่าเวลาเราทำวิจัยเราจะต้องสอบถามข้อมูลทั่วไปของผู้เข้าร่วมวิจัยด้วย เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่ากลุ่มตัวอย่างที่เรานำมาใช้ทำในครั้งนี้เนี่ยเป็นใครนะคะ แล้วก็มีจำนวนสัดส่วนเท่าไร มีการกระจายของข้อมูลมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องสร้างแบบสอบถามข้อมูลทั่วไปของผู้เข้าร่วมวิจัยด้วยนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือ แบบบันทึกนะคะ อันนี้คือแบบบันทึกผลนะคะที่ AI สร้างให้นะคะ แบบบันทึก การใช้ยานะคะ แบบบันทึกการเกิด แบบประเมิน การควบคุมอาหาร การออกกำลังกาย การรับประทานยา การดูแลเท้านะคะ โอ้โฮ เยอะแยะมากมายเลยนะ แบบประเมินความรู้ด้วยนะคะ เยอะแยะ ทีนี้เนี่ยถามว่า พอเราเอาแบบประเมินนี้ค่ะนะคะถ้าแบบประเมินไหนที่มันค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะคะเช่นแบบประเมินคุณภาพชีวิตอย่างเงี้ยเราก็ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องให้ผู้ทรงคุณวุฒิตรวจก็ได้เพราะว่าเป็นแบบประเมินมาตรฐานอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าแบบประเมินไหนที่เราสร้างขึ้นเองนะคะร่วมกับ AI นะเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าร่วมกับ AI เนาะเราจำเป็นที่จะต้องให้ผู้ทรงคุณวุฒิตรวจนะคะโดยผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องจบ doctor เป็นอาจารย์ในมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นนะคะขอเพียงแค่เขามีความรู้นะคะในเรื่องที่เรากำลังทำวิจัยเนี่ยก็ได้แล้วเนาะ อันนี้นะคะก็เรียบร้อยเนาะทีนี้ เราก็จะให้ ผู้ทรงคุณวุฒิตรวจนะคะเราก็ออกคำสั่งว่าไงคะสร้างแบบประเมินสำหรับผู้ทรงคุณวุฒิตรวจ3ท่าน นะมันจะต้องเป็นเลขคี่อะค่ะ3 5 7อย่างเงี้ยค่ะนะในการหาค่า IOC ก็คือเป็นความตรงเชิงเนื้อหาของเครื่องมือวิจัยนะซึ่งเขาก็จะบอกว่าบวก1เนี่ยหมายความว่า ข้อคำถามเนี่ยวัดได้ตรงตามวัตถุประสงค์หรือนิยามของตัวแปรเนาะ0หมายถึงไม่แน่ใจว่าข้อคำถามได้วัดตามวัตถุประสงค์หรือนิยามของตัวแปรแล้วก็-1แน่ใจว่าข้อคำถามวัดได้ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์หรือนิยามของตัวแปรนะคะเราจะมักจะใช้วิธีการตรวจสอบความตรงเชิงเนื้อหานะคะโดยการหาค่า IOC เราก็ให้ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยค่ะนะคะ3ท่านโดยใช้แบบฟอร์มเดียวกันนี้แหละค่ะ นะคะ ให้มาตอบนะคะว่าเนี่ยแบบประเมินของแบบสอบถามเนี่ยบวก1 0 -1นะคะบางครั้งเนี่ยข้อมูลทั่วไปอาจจะไม่ต้องก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าข้อมูลทั่วไปเนี่ยมีผลต่อการทำวิจัยเราก็ให้ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยตรวจด้วยนะคะเห็นไหมคะก็จะเป็นตารางบวก1 0 -1ซึ่งแบบประเมินที่เราสร้างขึ้นเนี่ยเราก็ แนบกับตัวโครงร่างงานวิจัยนะคะแล้วก็มีแบบประเมินเนี่ยค่ะปะหน้านิดหนึ่งเนาะหรือว่าบางคนเนี่ยยังไม่ได้เขียนโครงร่างงานวิจัยบทที่1ถึง3นะคะก็เป็นยังไงคะก็ ใช้ตัว ethics จริยธรรมนะคะ แนบไปนะเพื่อจะได้รู้ว่าเอ๊ะกำลังทำวิจัยเรื่องอะไรนะคะเห็นไหมคะก็จะมี การพิจารณานะผู้ทรงก็จะติ๊กบวก1 0 -1นะคะแล้วเราพอผู้ทรงทั้ง3ท่านเนี่ยตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ไปเอาตารางเนี้ยค่ะแล้วก็ตีตารางอีกนะคะว่าคนที่1ให้คะแนนเท่าไรคนที่2ให้คะแนนเท่าไรคนที่3ให้คะแนนเท่าไรหลังจากนั้นเราก็มาหาค่า IOC กันเนาะหาค่า IOC กันนะคะเห็นไหมคะเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งเนาะ นิดหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็ให้ AI นะคะช่วยสร้างนะ ช่วยสร้างแบบประเมินเยอะมากเลยค่ะ ลองดูนะคะ แบบสอบถามข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ขึ้น รู้ เดี๋ยวเราลองดูซิ นะคะ มาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือสร้างแบบสอบถามนะคะ แบบสอบถามที่สร้างขึ้นเห็นไหมคะ AI ก็จะสร้างเครื่องมือให้เราเนาะ ซึ่งไม่ยากเลยค่ะในการให้ AI สร้างนะ ถ้าเราต้องสร้างเองเนี่ย โอ้ เราต้องค้นนะคะ ค้นคว้านะคะว่า เราจะสร้างยังไงเนาะ เราจะสร้างยังไง ถูกไหม เราก็ต้องอ่านหนังสือเยอะเนาะ กว่าจะสรุปเป็น แบบสอบถามนะ แบบประเมินได้เนี่ย ต้องสร้างเยอะนะ แม้กระทั่ง แบบสัมภาษณ์เนาะ เราก็ต้องสร้างเหมือนกัน พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สร้างแบบประเมินความตรงเชิงเนื้อหาของเครื่องมือวิจัย นะคะ แบบประเมินเนาะ ก็จะให้เป็นบวก 1 0 ลบ 1 นะคะ บวก 1 0 ลบ 1 นะคะ อันนี้มันช่องตารางต้องเพิ่มอีกช่องหนึ่งนะคะ บวก 1 0 ลบ 1 ซึ่งเมื่อกี้ก็อธิบายไปแล้วว่า บวก 1 0 ลบ 1 เนี่ยคืออะไรนะ เราก็ให้ AI สร้างนะคะ มันก็จะมีสรุปผล หลังจากนั้นเราก็ไปหาค่า IOC กันเนาะ ทีเนี้ยมันก็มีประเด็นว่า ไอ้แบบสอบถามที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ปกติเนี่ยเราจะต้องไปถ่ายเอกสาร ถูกไหมคะ ถ้าเราเก็บข้อมูลก็ต้องไปถ่ายเอกสาร แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแปลงข้อมูลนี้อะค่ะ แปลงข้อมูลเนี้ยเป็นอะไรคะ เป็น Google Form แล้วก็เก็บข้อมูลผ่าน QR Code ได้เลยนะคะ แล้วมันก็จะแปลงออกมาเป็น Excel เพื่อให้เราวิเคราะห์ต่อนะ โอเคนะคะ อะ เรามาดู สมมุติว่าเราต้องการสร้างแบบสอบถามนะคะ อะ นะ กุ๋นจะใช้ตัว Perplexity ให้พวกเราดูบ้างนะคะ ฉันต้องการ สร้างแบบสอบถามเพื่อประเมินความพึงพอใจต่อการเข้ารับการอบรมนะคะ เกี่ยวกับ ฉันต้องการสร้างแบบสอบถามเพื่อประเมินความพึงพอใจต่อการเข้ารับการอบรมเกี่ยวกับ การใช้ AI ในงานวิจัย การใช้ Generative AI ในงานวิจัย นะคะ เวลาเราสั่งนะคะ ถ้าเราต้องการเน้นคำไหนให้เราใส่อัญประกาศนะคะ การใช้ Generative AI ในงานวิจัย นะคะ จำนวน 20 ข้อพอ ให้ AI สร้างแบบสอบถามเนาะ สมมุติว่าเราต้องการที่จะสร้างแบบประเมินสำหรับผู้ทรงคุณวุฒิ มันต้องมีแบบสอบถามนะ ถ้าเป็นงานวิจัยเราก็สามารถที่จะเขียนงานวิจัยได้นะคะ โอเคนะคะ จะเห็นว่าตัวของ AI ตัว Perplexity เนี่ยมันก็จะออกเนื้อหาให้นะคะ แต่ว่ามันไม่ออกตารางให้นะคะเราก็สามารถที่จะสั่งว่าสร้างเป็นช่องตาราง 5 ช่อง แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว Claude นะ เราลองมาดูนะ คือตัว Claude เนี่ยมีความเก่ง เก่งขึ้นเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวคุณปิดอันนี้ก่อน นะ คือเก่งขึ้นเยอะนะคะ จนบางทีเราทำไม่ถูก เพราะว่ามันเก่งแล้วก็มันให้รายละเอียดเยอะมากนะคะทีนี้นะคะคุณหญิงจะให้ตัว AI ตัว Claude เนี่ยนะคะ สร้างแบบสอบถาม นะ สร้างแบบสอบถาม เวลาเราใช้เนี่ย เราพยายามใช้ ถ้าเราเก่งงานวิจัยนะ เราก็ใช้ตัว Sonnet 4 หรือ Opus 4 ได้ แต่ถ้าเราไม่แน่ใจเราเก่งไหมนะคะ คือเราเป็นสามัญชนธรรมดาเนาะ เราก็ใช้ 3.7 ก็ได้นะ คือใช้ 3.7 ดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปใช้ตัว Sonnet 4 นะคะ ตัว Sonnet 4 เนี่ยเก่งในเรื่องของการสร้างตารางเนาะ มันก็จะออกมาค่อนข้างที่จะละเอียดเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากับเกิดสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีพื้นฐานแนะนำให้ใช้ตัว 3.7 ก่อนนะคะ สร้างตารางเราใช้ Sonnet แต่ถ้าเราเขียนเราใช้ Opus เนาะเราก็คลิกนะคะ คุณหญิงก็คลิก 3.7 นะ 3.7 อะ สร้างนะคะ เรามาเปรียบเทียบกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัว Perplexity เนาะ ตัว Perplexity นะคะ ก็คือสร้างตารางแบบประเมินให้เรียบร้อยแล้ว นี่ 20 ข้อนะคะ Claude เป็นไง สร้างให้ไหม สร้างให้นะคะ สร้างให้ แต่ว่าเป็นยังไงคะ ก็เป็นข้อๆนี้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ก็แบ่งออกมาเป็นอะไรคะ เราจะเห็นความแตกต่างเนาะ อันนี้รายการประเมิน 20 ข้อ ก็ 20 ข้อเหมือนกัน 20 ข้อเหมือนกัน แต่นะคะ แต่ตัวอะไรคะ แต่ตัว Claude เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นด้านเนื้อหา ด้านวิทยากร ด้านการนำไปใช้ประโยชน์ สื่อ ด้านสถานที่จัดบริการนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว Sonnet 4.0 นะ Sonnet 4.0 จะเกิดอะไรขึ้นนะ คือเราเวลามาเรียนกับครูหลินน่ะค่ะ ต้องใช้ให้เป็นด้วยนะคะ เวลาไปสอนที่ต่างๆ นะ ที่มหาลัยหรือว่าหน่วยงานต่างๆ เนี่ย ครูหลินก็บอกว่า อย่างหนึ่งก็คือว่าเราก็ต้องใช้ให้เป็น ใช้ให้เป็น ใช้โมดูลให้เป็นค่ะ เนาะ ใช้โมดูลให้เป็นว่าเราจะใช้โมดูลไหน สมมุติเราจะใช้ตัวนี้เราก็ใช้เป็น Sonnet 4 นะคะ เกิดอะไรขึ้นเราลองมาดูนะคะ อันนี้ใช้ Sonnet 4 มันก็จะ อะไรนะ เมื่อกี้เนี่ยเราใช้ตัว 3.7 นะคะ 3.7 มันก็จะขึ้นวางแผนสำรวจความพึงพอใจนะคะ แต่ตัวของ 4.0 นะคะ มันจะสร้างอะไรคะ สร้างแบบประเมิน สร้างแบบประเมินให้เรานะคะ เป็นอีกหน้าหนึ่ง อันนี้คือความเก่ง ก็คือหมายความว่า ถ้าตัวเลขมันมากขึ้นเนี่ย มันก็จะเก่งมากขึ้นนะ มันก็จะสร้างให้เราติ๊กเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็นำไปสร้างเป็น Google Form ได้เลยเนาะ โอเค เห็นไหมคะ เห็นความแตกต่างไหมคะ เห็นความแตกต่างไหม มันก็เหมือนกันอะเนาะ <laughs> มันก็เหมือนกัน แต่ว่าเป็นยังไงคะ ความเรียบร้อย ความเป็นระเบียบนะคะ ตัวของ 4.0 เนี่ยก็จะเยอะกว่า เยอะกว่าเนาะ ทีนี้นะคะ เราก็ให้มันสร้างนะ พอเราสร้างแบบสอบถาม สมมติว่าเป็นแบบสอบถามในงานวิจัยใช่ไหมคะ เราก็ให้มันสร้างนะคะ เราออกคำสั่งว่าสร้างแบบประเมิน สร้างแบบประเมิน เพื่อสร้างแบบประเมินสำหรับผู้ทรงคุณวุฒิ เพื่อหาค่า IOC นะคะเราให้สร้างแบบประเมินสำหรับผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อหาค่า IOC นะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็นงานวิจัยเนาะ งานวิจัยเราสร้างแบบสอบถาม พอเราสร้างแบบสอบถามเราก็สร้างแบบประเมินเลย เราก็ให้ตัว Perplexity นะ ตัวฟรีก็ได้พวกเราเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบใช้ฟังก์ชันที่เลิศหรูอลังการมากนะคะ เราก็ให้ตัว 3.7 สร้างแบบประเมินนะคะ แล้วก็ให้ตัว 4.0 สร้างแบบประเมิน เราลองมาดูผลลัพธ์กันนะคะว่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เราก็ให้ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยค่ะ ก็คือว่าเนี่ยโปรดพิจารณามีความเหมาะสมหรือไม่ ก็จะเป็นบวก1 0 -1 นะ บวก1 0 -1 เห็นไหมคะ เนี่ยตัวอย่างนะ ก็มีตัวอย่างด้วย ทีนี้เราสามารถที่จะเป็นยังไง export นะ export เป็น doc หรือ PDF ก็ได้ ถ้าเป็น PDF นะ เราจะเห็นว่ามันก็กำลัง export นะ export ไฟล์นี้เป็น PDF นี่เห็นไหมคะ ก็จะ export เป็น PDF แล้วเราก็PDF พอ PDF มันก็จะติดถูกไหม เราก็สามารถที่จะ export เป็นไฟล์ doc ไฟล์ doc เพื่อปรับนะคะ เพื่อปรับข้อความ ลบส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออก ไฟล์ doc มาแล้วนะคะ ไฟล์ doc มาแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็ตัดออกนะ เราก็ตัดออกนะ ตัดออกพอดีมีปัญหาเรื่อง Word หน่อยนะ เราก็ตัดออกแล้วก็ปรับตารางให้เรียบร้อยเนาะโอเคนะคะทีนี้ลองเรามาดูตัวของตัว Claude นะคะ แบบประเมินนะจะเห็นว่าพอมาตัว 3.7 เนี่ย ซึ่งเป็นตัวเก่าเนาะ มันก็จะให้แบบนี้เราก็ต้องไปสร้างตารางเองใช่ไหม มาดู 4.0 สิ เป็นไงคะ 4.0 มันก็จะออกมาเรียบร้อย ออกมาเรียบร้อยเลยนะคะ ออกมาเรียบร้อยเห็นไหมคะ มีตารางเรียบร้อย สรุปผลเรียบร้อยนะคะ เราก็ export ไฟล์นี้ค่ะเป็น PDF เราลองมาดู PDF เนาะ เซฟเป็น PDF จริงๆเปิดก็ได้เนาะต้องไปเปิดอีกนะคะ เดี๋ยวมาเปิด PDF ให้ดู เนี่ยค่ะ ก็เป็นแบบประเมินสำหรับผู้ทรงคุณวุฒิเลยเนาะเป็นไงคะดีนะ นะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยมากเลยอะค่ะ เนาะไอเนี่ยค่ะ ก็คือโมดูลที่มันเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับตัว AI ตัว Claude นะคะ 3.7 กับ 3.4 ผลลัพธ์ต่างกัน เวลาเราใช้เนี่ย เราสามารถทดสอบ เราใช้คู่กันได้เลย เพราะว่ามันเป็นคนละหน้าต่างว่าเราจะเลือก 3.7 หรือ 4.0 เห็นไหมคะอันนี้พวกเราลองไปดูนะนะคะแบบประเมิน พอเราได้แบบประเมินแบบนี้แล้วอะค่ะ เราก็เอาให้ผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 3 ท่านเนาะ ทั้ง 3 ท่านเนี่ยนะอันนี้คือแบบประเมินสำหรับผู้ทรงคุณวุฒิ 1 ท่านเนาะพอให้ทั้ง 3 ท่านเราก็พอเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ตีช่องคนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 1 ให้บวก 1 คนที่ 2 ให้บวก 1 คนที่ 3 ให้บวก 1 แล้วเราก็ทำตารางอีกช่องหนึ่งเพื่อนำมาหาค่า IOC นะคะ ค่า Content Validity นะ ก็คือความ เชื่อมั่นเชิงเนื้อหานะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปหาค่าความเที่ยงนะคะ โดยอาจจะนำไปใช้กับกลุ่มตัวอย่าง 30 ราย เพื่อนำไปใช้หาค่าความเที่ยงนะคะ โดยการหาค่า Cronbach Alpha นะคะ หรือใช้วิธีการอื่นนะคะ ก็จะมีวิธีการอื่นๆอีกเนาะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าเป็นแบบสอบถามเชิงปริมาณอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ใช้วิธีการหาค่าความเที่ยงโดยการหาค่า Cronbach Alpha โดยนำไปใช้กับกลุ่มตัวอย่างอีก 30 รายต่อไป ก่อนที่จะ เก็บข้อมูลค่ะ นะคะ โอเคนะคะ ทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะคะ มีคำถามเข้ามาไหมคะ ให้พวกเรานะคะ แชร์ไปที่หน้า Facebook ของตัวเองเพื่อกลับมาเรียนรู้ซ้ำเนาะ เพราะถ้ามาที่หน้า Facebook ครูหลินเนี่ยหาไม่เจอนะเนี่ย หน้า Facebook นะ เพราะว่าแบบโอ้ยความรู้เยอะมากอะเนาะ ความรู้เยอะมากหาไม่เจอ ให้แชร์เข้ามาดีกว่านะคะ นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ทาง TikTok แล้วก็ทาง Facebook นะคะ ถ้ามีคำถามถามเข้ามาได้เลยเนาะ สวัสดีค่ะ คุณ นฤมลนะคะ คุณสมศิรินะคะ คุณจงธนนท์นะคะ คุณสิริพัฒน์ คุณเรเล่นะคะ คุณมาริสานะคะ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะคะ ที่เข้ามานี่คือเป็นเทคนิคค่ะ อย่างหนึ่งในการสร้าง นะ สร้างแบบสอบถาม เวลาเราใช้ AI เนี่ย ถ้าเราจ่ายตังค์เนาะ <laughs> จ่ายตังค์เนาะ เราก็ใช้ 3.7 นะคะ คู่กับ 4.0 แล้วก็เปิดหน้าต่าง Opus ในการเขียนอะไรเงี้ย โอ้ ได้เลย ได้เลย เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการทำวิจัยให้จบง่ายเสร็จเร็วนะ คุณหญิงก็ไปสอนนะคะ 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ ที่โรงพยาบาลนะ โอ๊ย สนุกสนานค่ะ สนุกสนานมากเลยนะ คือคนสอนสนุกสนาน คนเรียนก็มีหลายคนที่บอกว่าสนุกสนานนะ ใครอยากได้ความรู้ดีๆอย่างนี้นะคะ ให้คุณไปสอนให้นี่ได้เลยเนาะ นะคะ มีคำถามเข้ามาไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณเหลียวเหลียวนะคะ คุณเฉลิมเกียรติ คนมักปลูก คุณประกรณ์พันธ์นะคะ คุณติ๊กเซลช็อป คุณสิรินาถนะคะ คุณจุ๋มเนาะ มี แล้วก็ท่านอื่นๆอีกหลายท่านเลยนะคะ 100 กว่าคนวันนี้เข้ามา มีคำถามไหมคะ มีคำถามไหม ถ้ามีคำถามจะตอบ ถ้าไม่มีจะไป จะจบ <laughs> จะจบ ขอบคุณค่ะ กำลังทำถึงช่วงนี้พอดีเลยเนาะ โอเค นั้นถ้าไม่มีคำถามนะ อย่าลืมกดแชร์นะคะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ นิดนึงเนาะ กลุ่มตัวอย่าง 10 คนหาได้หรือเปล่าคะ หาอะไรได้คะ หาค่า Cronbach Alpha ต้องลองดูอะ บางทีกลุ่มตัวอย่างเนี่ย กลุ่มตัวอย่างเวลาเราหาค่า IOC แล้วมันผ่านถูกไหม แล้วเผอิญว่ากลุ่มตัวอย่างเราค่อนข้างน้อย เช่น เราเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างที่ เสี่ยงต่อภาวะ Suicide ก็คือเสี่ยงต่อภาวะฆ่าตัวตาย ซึ่งมันก็น้อยเนาะ เราก็หาไม่เจอใช่ไหม บางทีเราอาจจะลองสัก 10 คนก่อนก็ได้ว่ามันผ่านหรือเปล่า ถ้าขนาด 10 คนผ่านเนี่ย ก็ได้นะ แต่ถ้า 10 คนไม่ผ่านเราอาจจะต้องเพิ่มกลุ่มตัวอย่างเป็น 20-30 เราลอง try ดู 10 คนก่อนก็ได้ค่ะ เนาะ 10 คนก่อนก็ได้ว่าผ่านไหมนะคะ ถ้าผ่านก็โอเค เพราะว่ามันก็ไม่ได้fix ตายตัวว่าต้องเป็น 30 คนน่ะ บางทีมันหาไม่ได้นะคะ เราก็ลอง หรือไม่เราก็ใช้วิธีการอื่นในกรณีที่กลุ่มตัวอย่างเราน้อยนะคะ เช่น คุณพยาบาลเนี่ยบางคนก็ทำในเคสที่ใกล้เสียชีวิต อย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มตัวอย่างมันน้อยนะ ทำแบบฟอร์มแบบประเมิน ครูหลินก็แทนที่จะใช้ 30 คนนะ ครูหลินก็ให้ใช้วิธีการอื่น เช่น Inter-rater reliability นะคะ ประเมินจากการใช้แบบฟอร์มเนี่ยโดยเจ้าหน้าที่พยาบาลเองประมาณสัก 2-3 คนนะคะ หรือการใช้ Test Retest นะ มันก็จะมีเทคนิควิธีการอื่นอีกอะค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้อง กับกลุ่มตัวอย่าง 30 คนนะ เราต้องดูแบบประเมินด้วย บางทีแบบประเมินก็ใช้ประเมินโดยพยาบาลไม่ได้นะ ต้องกับคนไข้เท่านั้น หรือว่าจากกับกลุ่มตัวอย่างกับเด็กนักเรียนเท่านั้นนะ อันนี้ก็ต้องดูประกอบกันด้วยอะค่ะ โอเคนะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้สมัครเข้ามาเนาะ สมัครเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะใกล้แล้วนะคะ ก็คือรุ่นที่ 7 นะ 6 เดือนเปิดครั้งค่ะ 6 เดือนเปิดครั้งนะคะ รุ่นที่ 7 แล้วนะคะ บูรณาการด้านภาษาไทยและภาษาอังกฤษใช้ AI ในการเขียนงานวิจัย 5 บทอย่างมีคุณภาพ หลายคนก็บอกว่าครูหลิน ที่ครูหลินสอนเนี่ย ก็คือเอามาสอนในรุ่นที่ 7 ด้วยใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ คือถ้าสอนออนไลน์เนี่ยเราก็จะสอนแบบเป็นยังไงอะ แบบเจาะลึกเข้าไปหน่อยอะเนาะ ไอ้เนี่ยบูรณาการด้านภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าอะไรทราบไหม เพราะว่าถ้าเราสามารถบูรณาการภาษาอังกฤษ แล้วก็นำมาใช้ในการเขียนงานวิจัยภาษาไทยได้เนี่ย มันไม่ค่อยติด Plagiarism นะคะ แล้วก็ AI detector เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องบูรณาการด้านภาษาอังกฤษนะ เราอาจจะเขียนภาษาอังกฤษให้เสร็จเนาะ เขียนภาษาอังกฤษให้เสร็จโดยใช้ AI <laughs> นะคะ ใช้ AI เนาะ แล้วก็นำมาเขียนเป็นภาษาไทย จะทำให้แบบว่ามีความเนียนมากขึ้น <laughs> นะคะ ภาษาใต้ว่ามีความเนียนมากขึ้นเนาะ ซึ่งก็ไม่ได้สอนทางหน้าเฟซบุ๊กทั่วไปอะค่ะ ใครที่ ยังไม่ได้สมัครรีบสมัครเข้ามานะคะ ใกล้แล้วนะ ใกล้ถึงเวลาแล้วก็ใกล้เต็มแล้วด้วยนะคะ เปิด 6 เดือนครั้งค่ะ 6 เดือนครั้งสมัครเสร็จเข้าเรียนได้ทันทีรุ่น 6 ก่อนเลย แล้วค่อยมาเรียนรุ่น 7 นะ โอเค ใครสนใจก็ทักมาทาง inbox หรือว่าทาง LINE ได้ค่ะ หรืออยากจะไปให้ไปสอนที่หน่วยงานต่างๆ ก็ทักมาได้นะคะ onsite ได้เนาะ แต่คุณหญิงไม่จัด onsite นะคะ อ่ะ คุณสมศิริถามว่า กลุ่มตัวอย่าง 30 คนต้องใช้ทุกภูมิภาคไหมคะ กรณีประชากรทุกภูมิภาคต้องใช้ทุกภูมิภาคค่ะ เนาะ ไม่งั้นมันจะ bias ทันทีอะ เช่นเราบอกว่า เราต้องการถามว่าเนี่ย ต้องการถามว่าอยากให้ใครเป็นนายก เนาะ อยากให้ใครเป็นนายก ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ ภาคกลางก็ตอบต่างกันถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเป็นยังไง ก็ต้องกระจายทุกภาคค่ะ ถ้าเราเก็บข้อมูลทุกภาคเนาะ โอเคค่ะ ตอบคำถามแล้วเนาะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ ในรุ่นที่ 7 สอนวันที่ 30 สิงหา ใครที่สมัครเข้ามาก็เรียนรุ่น 6 ก่อนล่วงหน้าได้เลย โอเค ถ้าไม่มีคำถามเราค่อยเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับหัวข้อดีๆนะคะ ที่มาแบ่งปันให้ทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ